สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ คลิปนี้เปิดคลิปมาอยู่พิกัดหน้าไอทิศเมฆครับผม ไปมาซองมังอ้อยครับขี่รถมาพอไอทิศอยู่
หญ้าปอเขาปลอดสารพิษได้แรง
กลางทาง
แม่งทางคุณเดียงก็เนี่ย
<laughs> ไอทิศนี่ไปใช้ไอทิศ
ไปเรื่อยๆทาง
แต่ไปเรื่อยโอ้นี่ครับเมียเพิ่น มาพ่อกันเพิ่นมาตัดออกกล้วยว่างั้นนี่ครับ ไปพาไปเบิ่งอ้อยครับพี่น้อง นี่ไอทิศห่อเฮ็ดเขาหน้าจังไว้นะครับผม อันปลานั่นกับแม่นครับนั่นแล้วว่าสูตรลี่นกครับ เฮ็ดหน้าปังสูตรลี่นก เอาหญ้าไว้เทิงๆเอาเขาไว้ข้างล่างเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นหน้าเพิ่นนะครับ ให้เพิ่น ปลูกกล้วยเต็มทางถนนหนทางเลย โอ้ กล้วยงามครับ หน้าผมมีทางพูดนะครับไว้ไปเบิ่งแปลงอ้อยนะครับ ที่ผมมาปลูกครับที่บ้านเด็กนอสอพ่อนะครับผม โอ้กล้วยหอมก็มีไป ไม่ยังไอเทียด
กล้วยกล้วย
โอ้กล้วยสุก ย่างมานี่เบิ่งกันนะ
แม่ไปยัง
มาทักทาย FC ผมจักหน่อยหน่อยนี่
คนดังเด้
FC ว่าบ่เห็นหน้าโดนว่าซั่นว่าไอทิศไปทางใด
เฮ้ย คนดังธรรมดาละ
แต่ ไปลอยได้เมียแล้วหายหน้าหายตาไป ไอทิศฮ้อ ไป เป็นเคยบ้านแม่ครับ ไปอยู่ตีนผู้พุ่นละ <laughs> ย่านผมมันได้เลื่อนไปอยู่ใกล้ๆผมว่าซั่นว่า นี่ครับ นั่งซาเล้งมา
น่ากิน
เอาคือมีถังยา เอาถังยาไปยัง
ฮะ
มีถังฉีดยา
เอา คือมือเขาเศร้าเสียบยาบ้าไม่เสียบยานี่แทน
แต่
ยาขาหยา
เสียบยาขายยาแทนปะ
เออ
โอ้ย เฮ็ดไปทั่วไปทิศ
มึงไปยัง ฉีดยาใคร
เออ
ที่ว่าบ่กูขายยาได้บ่นี่ฉีดยา ไปกูไปได้บ่นี่
ครับแฟนเพิ่น
คนเขานี่เฮียนพร้อมมึงแล้ว
เป็นได้เป็นแต่แน่นเป็นแต่แก่นมาล่ะพี่
ฮะ
ฮะ
ยังแน่นจัน เรื่อยๆมาไป
เป็นเคยบ้านแม่นเป็นได้ สุดท้ายแล้วนะพี่
เรื่อย
ครับมาพอไอ้ทิศเมฆ
เรื่อยมารัก
ทักทายกันจักหน่อยบ่พอกันโดนครับโดนเห็นหน้าเพิ่นเที่ย เพิ่นสิออกมาซองเบิ่งหน้าเพิ่น มาซองเบิ่งนกกินข้าวเพิ่นครับ อันนี้อ้อยเพิ่นนะครับอันนี้ก็อ้อยเพิ่น อ้อยเพิ่นกับสูตรลี่นกคือกันครับ เอาหญ้าไว้ข้างเทิงเอาอ้อยไว้ข้างล่าง นะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งแปลงอ้อยผม โอ้ ไอ้ทิศเฮากะ เป็นคนขยันอยู่นะครับผมคนนะ โอ้ยพาเมียปิ่นท้องมื้อใดบุเนี่ย ไอ้ทิศ อ้อยสูตรได้เนี่ย
เว้ยไอ้มันสารพิษแม่งพยักเถอะ
อ้อยปลอดสารพิษ
เออมันทำเบิ่งตอนมันเตะตอนตัดรถ
เบ้ยไฟสุ
ตอนนี้บ่ได้
มอย่างเดียวมันบ่
เออ งูมาใช่ปะ
ผู้ใดมาปลูกไว้ เอามากินยักหมากนะ
อย่างเดียว
สุกวะ หมกโม่ไอทิศ อันนี้เถียงหน้าไอทิศเพิ่นครับ แต่ก่อนหน้านี้เป็นแรงกบดัน
ไม่บอกเขาสั่น
ไม่บอก
ครับ จำจริง
มามั่งอยู่นี่แหละไอ้ทิศเฮา บ่สร้างหยัง หาแต่อาซ้อมาเลี้ยงเราเนาะ เอาลูกพี่สิเฮ็ดอิหยังก่อนอยู่นี่
เด้
นี่มองนี่ เห็นดันลงนี่
เฮ้ยปลูกข้า
ฮะ
ปลูกข้า
ปลูกค่า
เออ
คนมีค่าเนาะ
มันบ่ปลูกข้าไว้ต้นมันสิบ่มีค่า
เออ
ฮะวางกัน
นั่นหาหยัง
นกนี่เกี่ยวต้นกล้วยที่เหรอบวบเบือบไปกันเนี่ย ทำไมเกียร์หินไม่ซื้อ
ดีขึ้นจักหน่อยบ่ได้เมียเนี่ย
เว้ย กูซัวว่ากูซัวขึ้นตีซุมือ
เดียดดาดคือเก่าวะ
เฮ้ย มีแน่อยู่นั่นล่ะบางเทีย
เออ ใช่ล่ะเมียเพิ่นไปซักถามเมียเพิ่นด้วยนี่สอบโอ้ถ้าคุยโทรศัพท์อยู่ครับผม บ่ธรรมดาครับไอ้ทิศเฮา ซุมื้อนี่แต่งตัวตัดผมรอเด้ซุมื้อนี่
หรือว่าจน
หายังเอาไปฝากแม่เฒ่าติ
เฮ็ดหากินหาอยากตัวเนาะมันก็เว้าไป
เด้ นอนไสก็ซุมื้อนี่
นอนบ้านละ
เด้ บ่ได้ไปอยู่นำแม่เฒ่าเด้อ
อ๋อไปพุ่นละ
เด้ บ้านใดโอ้บ้านมีหลายหลังนะ
เฮ้ยเนาะ
อยู่พี่มีผู้อยู่นำบ่บัดนี้
เนี่ย
บอกน้องที่อยู่
เออเอาขั้นกับมัน
<laughs> นี่ครับโอ้ใครเจ้ามาแต่ไสเนาะนี่
มันทางหัว
นี่ครับไอ้ทิดเมฆเราเลี้ยงนกกระจอกครับ พูดนะ
เฮ้ยย่านอันนี้ มันจะบ่เลี้ยงบ่ได้ตัว
เป็นได
เฮ้ยเรือไปแอนเนาะ
เอาบ่มีปลาติลูกพี่ก็บ่หาเบ็ดมาใส่กินนั่นนี่
มุมบ้านวาง
ปลาก็เป็นตะไลแต่ว่าแน่นอน
ลงมาอยู่หนีบ่ได้ตัว
เป็นได
เรียบ
เจ้ <laughs> สำนักเก่าแม่นบ่
เอาไว้
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเดี๋ยวพาไปเบิ่งแปลงอ้อยนะครับผม มาพอไอ้เมฆอยู่กลางทางก็ได้แวะทักทายกันจักหน่อย ขี่แหล่มาครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแปลงอ้อยครับผม อ่ะโอเคครับผมมาฮอดแปลงอ้อยแล้วครับ นี่ครับอ้อย กำลัง สัดขึ้นงามๆเลยนะครับผม อันนี้เป็น2ล็อกนะครับผม2ล็อก นี่ครับล็อกหนึ่งนี่ล็อกหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นของผมนะครับอันนี้เป็นของพ่อลุงนะครับผมเซาเพิ่นเฮ็ดพ่อลุงเพิ่นเสียแล้วนะครับผม มันบ่มีผู้เฮ็ดนะครับก็เลยเซา เพิ่นเฮ็ดต่อนะครับผม เนื้อที่อยู่นี่รวมๆประมาณ13ไร่นะครับตัวนี้ก็6ไร่กว่าอันนี้ก็6ไร่กว่านะครับผม ประมาณ13ไร่ นะครับผมแปลงของผมนี่ไถปลูกก่อนครับตะกี้เฮ็ดหน้าเนาะเฮ็ดหน้าปังนะครับผู้ใดที่ติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับผมเห็นว่าผมเฮ็ดหน้าปังนะครับนี่ก็โละคันแท้ออกครับแต่ว่าคันแท้ขั้นเอกขั้นหลักนี่ยังจงไว้อยู่นะครับผม เพราะว่า เพื่ออนาคตอ้อยบ่มีราคาครับผมก็สิได้เฮ็ดนาคืนคือเก่านะครับพื้นที่แถวนี้มันเป็นที่น้ำท่วมครับ ใต้ป่าไผ่ลงไปเนี่ยก็จะเป็นลำพะเนียงนะครับผม น้ำนี่สะดวกสบายครับเฮ็ดนาปังได้สบายแต่ว่าเจ้าของเฮ็ดนี่บ่มีเวลามาสูบน้ำใส่นะครับผม นะถึงราคาข้าวมันก็บ่ดีปานใดครับก็เลยใส่อ้อยไปก่อนนะครับผม อ่ะนี่ครับ อ้อยตัวนี้ปลูกเดือน มกรานะครับผมมกรา นะประมาณ5-6 เดือนแล้วครับอ้อยแปลงนี่ ตัวนี้ปลูกรุ่น2 เดือนนะครับผม ตัวนี้ ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับรอบนึงแล้วก็ฉีดยาคุ้มแล้วก็ ยาฆ่าแล้วก็คนเสียหญ้ารอบนึงนะครับผม ลงทุนประมาณ 5-6 หมื่นครับแปลงนี่ นะ บืนไส้นี่แหละนะครับผม ทั้งปุ๋ยมันแพงครับ ตั้งแต่เฮาไถปลูก พุ่นละครับมาไถผ่านสามแล้วก็พรวนแล้วก็มาปั่น แล้วก็มาปลูกนะครับผมแล้วก็ซื้อปุ๋ย ถึงมาสูบน้ำอีกครับสูบน้ำเพราะว่าผมปลูกใส่แรงครับ นะแล้วก็ฉีดยาคุ้ม ขึ้นมาจักหน่อยก็เอาริปเปอร์มาลงนะครับผม ริปเปอร์มาลง ใส่ปุ๋ยแล้วคนยางใส่นะครับผม นะแต่ว่าแปลงนี้นี่เพิ่งจะ ได้มาเฮ็ดนะครับผมเพิ่งจะมีทุนนะ เดี๋ยวพาเบิ่งแปลงของพ่อลุงผมครับเสาบนเฮ็ดอันนี้6 ไร่กว่ากันครับ ปลูกรุ่นประมาณ2 เดือนครับ แต่ว่า ความใหญ่ความยาวของอ้อยนี่ต่างกันบักหลายเลยนะครับผมตัวนี้ใส่ปุ๋ยแล้วมันถืกฝนพอดีครับบางหันมันก็เลยสัดขึ้นแห้งตัวนี้มีแต่ปุ๋ยรองพื้นครับยังว่าท่านได้มีปุ๋ยแบบปุ๋ยเร่งนะครับ มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้อยู่ นี่ครับ ปลูกร่องก็ถือว่าทีพอสมควรนะครับผมปลูก เพื่อขยายพันธุ์ในอนาคตนะครับผม นะ พันธุ์เจ้าของบ่หลายครับพันธุ์ของผม ปีกายเนี่ยผมปลูกไว้3 ไร่นะครับผมเอาพันธุ์น้ำเถาแก่ซึ่งที่จริงแล้วผมบ่มีพันธุ์อ้อยจักลำเลยนะครับผมปีกายปีก่อนนี่ผมเอาพันธุ์น้ำเถาแก่ครับไปปลูก ไว้อยู่บ้านหนังเซียนนะครับอยู่หน้าปีนี้ก็เอาพันธุ์ตรง3 ไร่มาปลูก หลายๆหม่องนะครับที่ผมไปไถที่ผมไปเซาปลูกไว้นะครับผมก็ได้ประมาณ30 ไร่ครับปีนี้เป็นอ้อยไม้ประมาณ30 ไร่ อันนี้ก็คือแปลงหนึ่งนะครับผมแล้วอีกแปลงหนึ่งอยู่ทางหน้าบ้านผมครับ แล้วอีกแปลงหนึ่งอยู่บ้านหนังเซียนนะครับผมแล้วก็แปลงนี้นะครับผม ประมาณ30 ไร่ครับปลูก ปีเดียว <laughs> ถึงปุ๋ยกับแพงครับลงทุนไปหลายครับ รวมๆแล้วประมาณ เกือบ200,000ครับ30 ไร่ ประมาณแสนกว่าบาทนะครับผม และอีกอย่างที่มันก็เป็นที่เช่าพร้อมนะครับผมเช่านี่ผมก็เช่า3 ปีนะครับ ต้นทุนเฮามันก็เลยสูง นะครับ นะเดี๋ยวกะถ้าราคามันดีก็ค่อยๆดูแลเอาต่อมันครับผม เมื่อนี้ก็ มีเวลาครับคิดฮอดแล้วก็เลย พาอีเหลียน้อยขี่รถออกมาซองเบิงจักหน่อยนะครับผมจ้างคนงานมาเสียหญ้าครับ เสียหญ้า ได้2 มื้อแล้วนะครับผม แต่ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเสียหญ้าแล้วที่หาเวลามาใส่ปุ๋ยครับแปลงนี้ยังบ่ทันได้ลงริปเปอร์นะครับเพราะว่า อ้อยนี่มันเกิดขึ้นแบบทั่วทีปทั่วแดนนะครับพี่น้อง นี่ครับ สังเกตได้ว่าอยู่น้ำร่องนี่มันก็เกิดนะครับผม เสียดายครับก็เลยบ่เอาริปเปอร์มาลงนะครับผมถ้าสิใส่ปุ๋ยก็เอาคน คอยย่างใส่ว่านเอานะครับผม นะ คล้ายๆอ้อยผายครับ <laughs> นี่ครับเกิดขึ้นไปทั่วเลยนะครับผมเป็นพวกตออ้อยเก่านะครับ ที่ผมไถออกแล้วก็มาปลูกใหม่นะครับผม นะ ตัวนี้ สูบน้ำได้เครื่องเดียวครับสูบน้ำได้เครื่องนี่หญ้ามันก็เลยลายๆเครื่องเดียวนะครับผม อันนี้ฝนตกลงมาใส่ก็เลยได้เซาสูบนะครับ สูบน้ำ บ่ได้ฉีดยาคุมนะครับ ถ้าฉีดยาฆ่าเที่ยเดียวนะครับผมเอาเผาใหม่ นำเลยนะครับผม นี่ก็ผ่านมาได้ก็ สักพักหนึ่งหญ้าขึ้นอีกนะครับผมเพิ่งจะมีทุน เราก็จ้างคนงานมาเสียหญ้าครับทางพูนยกกอกลางๆนะครับผม เสียหญ้าได้2 มื้อก็อีกมื้อนึงก็น่าจะแล้วครับ นะ แล้วก็สิ ไปซื้อปุ๋ยครับ มาใส่นะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับผม สำหรับแปลงไว้เหลือแปลงนี้แปลงเดียวครับท่านได้ใส่ปุ๋ยน้ำมูปลูกรุ่นมูนะครับแปลงอื่นนี่ผมเอาปุ๋ยไปใส่เบิดแล้ว นะครับผมพามาเบิง น้องอ้อยครับ อายุ ประมาณ3 เดือนครับตัวนี้แต่ว่าตัวนั้นประมาณ5 เดือนครับอ้อยซัดขึ้นไว้แห้งอยู่นี่ก็เฮ็ดงามแห้งบ่ได้นะครับนี่ เพราะว่าดินมันดีครับถ้าจะใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่แบบพอประมาณนะครับผม มันบ่แม่นแบบที่โคกนะครับ แล้วอีกอย่าง ฮอดยามตัดนี่มันสิล่มครับส่วนมาก ล่มเฮาก็หาคนตัดยากครับมันเฮ็ดยาก นะครับผม นี่ครับ อ๋อแปลงนี้นะครับผมข้อเสียนี่ ผมคิดว่า ถ้าผมปลูก <laughs> เราสวนหัวร่องแต่ที่แรกผมว่ามันจะ work กว่านี้นะครับแปลงนี้นี่ผมรู้สึกว่าผมผิดพลาดทางเทคนิคแห้งนะครับ ปลูกบ่สวนหัวร่องครับ ที่จากเนี่ยขั้นดินเนี่ย เข้าไปหากออ้อยกอแรกนี่ห่างประมาณเกือบว่าครับนี่เห็นบ่ถ้าเขาปลูกสวนมามันก็ได้อ้อยตื้มกันหลายเติบครับ นี่ ผมคิดว่าผมผิดพลาดอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวรอบหน้าตัดออกแล้วเราค่อยเอาผานสามมาถอดใบจิกเอาก็ได้นะครับผมค่อยปลูกสวนไปไร่นี่ก็ได้นะครับ มาเบิ่งคักๆแล้วก็ มันก็เสียตารางดินทิ่มซื่อๆนะครับผมถ้าปลูกไปนี่ก็ได้ตื้มกันอีก หลายบาทอยู่นะครับผมแปลงนี้ก็ เห็นแปลงนี้เป็นบทเรียนนะครับผมแปลงนี้ผมก็ปลูกสวนไปพร้อมนะครับผม ช่วงต้นไม้ก็สิว่างๆแนกหน่อยนะครับหากต้นไม้มันดูดสารอาหารอยู่ข้างล่างนะครับผมตัวนี้ปลูกสวน นะครับ นี่กำลังงามเลยครับท่วมหัวแล้วครับนี่ ประมาณ2 เมตรกว่าแล้ว วัดจาก พื้นดินนะครับผมระดับพื้นดินขึ้นไปฮอดปลายยอดนะครับ คันล่ำเพิ่นนี่ก็สิประมาณเพียงแอวครับล่ำเพิ่น นี่ครับทันอ้อยถึกปุ๋ยเป็นประมาณนี้แหละครับใบสีเขียวๆแก่ๆนะครับผม แล้วก็ สิเป็นตกๆนะครับใบตกๆงอๆลงนะครับ ถ้าบ่ถึกปุ๋ยนี่จะเป็นใบแหลมๆตั้งๆเขียวอ่อนนะครับผม แต่ว่าผมก็ใส่รอบเดียวซ้ำนี่แหละครับนะ ก็สิเบิ่งเอาแต่หญ้าครับถ้าใส่อีกรอบนึงผมว่าลมแท้แน่นอนนะครับเนี่ย นี่ครับ โอกาสหน้าก็ ค่อยแก้ไหมครับทางหัวร่องนี่ก็ปลูกไว้นี่ ก็ลงทุนเจ้าของเองนะครับบ่ได้กู้บ่ได้ยืมอิหยังนะครับคอยทูๆไถๆไปเงินชีพอ้อยแน่ เงินน้ำคุณแม่ขายของแน่นะครับผม รับจ้างนู่นนี่นั่นแน่ขับแมคโครนะครับผมก็มาลงอยู่นี่เบิด <laughs> นะครับปีหน้าเขาก็สิมีทุนจักหน่อยอยู่แหละครับผมปลูก ขยายพันธุ์ไปอีก แปลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ปังๆมันๆราคาดีๆครับปีหน้า นี่ครับ อันนี้ก็ปลูกหญ้าไว้ให้งัวครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนทางพุ่นมุมพุ่นครับ อีกประมาณ 5-6 เดือนก็ฮอดฤดูการตัดแล้วนะครับผมแต่ว่าอ้อยอยู่นี่ผมว่าสิตัดหลังปีใหม่นะครับช่วงก่อนปีใหม่นี่ จะตัดเอาเฮ็ดพันธุ์ไปปลูกก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ ลำใหญ่ดีอยู่ครับรู้สึกว่าลำใหญ่ดีอยู่ นะครับ นี่ อันนี้ว่าจะปลูกเทียงหน้าครับเอาดินมาคุ้นไว้ เดี๋ยวให้เบิ่งจากมุมสูงครับ นี่ครับ อ้อยก็จะเป็นสั้นเป็นสั้นนะครับผม นะตรงที่ดันดินออกนะครับผมดันนาดินออกลงมาข้างล่างนะครับ ไล่ไอ้ ระดับพื้นให้หน้านะครับผมที่แรกว่าจะเฮ็ดหน้านะครับ เบิ่งใส่กันคักๆก็เลยปลูกอ้อยดีกว่านะครับ ของใดที่ดันนาดินออกก็สิ รู้สึกว่าอ้อยก็บ่งามปานใดนะครับผมขึ้นก็ขึ้นเพราะส่ำนั้นล่ะนะครับ แต่ว่าปุ๋ยผมนี่ก็ล่อไปหลายแล้วนะครับ ซุ้มใหญ่ๆนี่ก็ใส่บางๆครับใส่หน่อยๆ นะครับผม ใส่หลายนี่ก็ ย่านมันล่มครับแต่ส่ำนี้ก็งามแล้วเด้ครับนี่ <laughs> 5 เดือนนะครับผม นี่ก็ ถ้าปุ๋ยมันเต็มอิ่มกว่านี้นะครับผมใบมันก็สิ บ่ค่อยปลายแหลมจังซี่นะครับผมใบทุกใบมันสิตกลงเลยนะครับผมสิมีแต่ใบวี่ตั้งขึ้น 2-3 ใบนะครับ แต่ว่านี่ก็รู้สึกว่า มันบ่ถึงปุ๋ยจักหน่อยแต่ว่าทำนี่พอดีพอดีครับเพราะว่าดินมันดีอยู่แล้วครับที่แถวนี้ ย่ำฮอดย่ำตัดมันสิล่มนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าปลูกทีครับ ปุ๋ยมันก็เลยบ่พอนะครับผมถ้าเราปลูกระยะห่างกว่านี้ มันจะพอดีครับปุ๋ยมันจะพอนะครับ แต่ว่าผมเสียดายเนื้อที่นะครับก็เลยยัดไปเต็มที่เลย <laughs> นะครับผม เนี่ยพามาชมพามาอัปเดตครับ นะ เดี๋ยวมีเวลามีโอกาสเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก 2-3 แปลงนะครับผมช่วงนี้ก็ กำลังยุ่งๆกับงาน ลงไฮ่ลงนาอยู่นะครับผม เนี่ยบรรยากาศตะเวนกำลังตกดินครับ พามาชมแปลงอ้อยนะครับ ของผม เฮ็ดก็ถือว่าทุ่มทุนเฮ็ดนะครับผม เฮ็ด ปีกเวลามาเฮ็ดนะครับผมให้ทิศเมฆเข้า คีบอ้อยทาครับช่วงนั้น ขอให้เป็นไปตามความคาดหมายนะครับผม <laughs> คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม ก็จะได้เอา ตัวนี้นะครับไปต่อยอด ธุรกิจของเฮาต่อๆไปนะครับผม โอเคครับทุกท่านสำหรับ FC นะครับผม พามาอัปเดตแปลงอ้อยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเดี๋ยว พาไปรับชม อ้อยอีกแปลงหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็ เข้าฤดูฝนนะครับผม หาฝนก็งานก็บ่หลายครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ